คนไทยคงไม่อยากเห็นครับว่านอกเหนือจากการดอดเข้าไปในกระทรวงกลาโหมแล้วพลเอกประยุทธ์จะแอบเข้าประชุมครม.จากคนที่เคยนั่งหัวโต๊ะ เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี จะแอบเข้าประชุมครม.แล้วไปนั่งเป็นลูกน้อง เป็นครม.ในรัฐบาลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ดังนั้นจังหวะเวลานี้เนี่ยนะครับ คนไทยเห็นท่านรับลวงพลางดอดเข้าไปกระทรวงกลาโหมก็ตั้งคำถามถึงความสง่างาม อย่าให้ถึงขั้นว่าแอบเข้าไปประชุมครม.ท่านที่เคารพครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า แม้ศาลรัฐธรรมนูญ จะมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหยุดการปฏิบัติหน้าที่ แต่แม้จะมีคำสั่งหยุดแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีกระแสเรียกร้อง มีกระแสกดดัน ไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อย่างต่อเนื่อง มีการแสดงออก พลังของพี่น้องประชาชน ในรูปแบบของการชุมนุม เพื่อกดดันแล้วก็เรียกร้อง เรียกว่าเสียงของคนไทยทั่วทั้งประเทศ ออกมาในทิศทางเดียวกันครับ ต้องการจะเรียกร้องต้องการกดดัน ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ลาออก จากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นี่ไม่ใช่แค่พักยกนะฮะ แต่ประชาชนอยากให้พักยาวมากกว่า ภาพที่เราได้เห็นพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการดอดเข้าไปในกระทรวงกลาโหมไปรับลวงพลาง ไปนั่งเซ็นอะไรก็ไม่ทราบที่ชาวเน็ตเขาก็ไปจับตาดูว่ามีความจำเป็นแค่ไหนในการต้องเข้าไป ในกระทรวงกลาโหม ซึ่งถูกตั้งคำถาม ว่าพลเอกประยุทธ์นั้นได้สูญเสียความสง่างาม ความชอบธรรม ในการแอบเข้าไป ในกระทรวงกลาโหม ท่านที่เคารพครับความรับผิดชอบทางการเมือง อยู่เหนือความรับผิดชอบทางกฎหมาย ไม่มีประโยชน์ครับที่ท่านจะไปบ่ายเบี่ยงเลี่ยงบาลี ว่าสั่งให้หยุดเฉพาะตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ไม่ได้สั่งห้ามให้หยุดในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประยุทธ์ควรจะใช้เวลานี้ครับอย่ารนครับนิ่งๆตั้งสติ แล้วใช้เวลานี้ศึกษาหลักธรรมคำสอนอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เอาให้ถ่องแท้ครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้รู้ว่า8 ปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ได้ทำทุกอย่างที่ตัวเองอยากทำครบไปหมดแล้ว และช่วงเวลาสุญญากาศแบบนี้ คนไทยคงไม่อยากเห็นครับว่านอกเหนือจากการดอดเข้าไปในกระทรวงกลาโหมแล้วพลเอกประยุทธ์จะแอบเข้าประชุมครม.จากคนที่เคยนั่งหัวโต๊ะ เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี จะแอบเข้าประชุมครม.แล้วไปนั่งเป็นลูกน้อง เป็นครม.ในรัฐบาลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ดังนั้นจังหวะเวลานี้เนี่ยนะครับ คนไทยเห็นท่านรับลวงพลางดอดเข้าไปกระทรวงกลาโหมก็ตั้งคำถามถึงความสง่างาม อย่าให้ถึงขั้นว่าแอบเข้าไปประชุมครม.ไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นที่น่าสังเกตครับทุกท่านครับว่านี่ขนาดศาล สั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดนะฮะคนไทยยังดีใจขนาดนี้ แต่ถ้าศาลสั่งให้พ้นเนี่ย คนไทยจะออกมาเฉลิมฉลองกัน มากมายแค่ไหนอย่างไร ดังนั้น ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไร ก็เป็นเรื่องของศาลครับแต่วันนี้ประชาชนได้วินิจฉัยไปแล้วครับ ว่าอยากให้พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่แค่พักยกครับแต่อยากให้พักยาว สิ่งที่คนไทยตั้งคำถามต่อไปนี้นะครับก็คือว่า รัฐบาลรักษาการโดยนายกรักษาการ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งแม้จะมีความตั้งใจที่จะไปทำงาน แม้จะอยากเป็นรักษาการนายก เพื่อจะ สืบทอดอำนาจต่อไปในการเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงในการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่โดยสภาพที่เห็นเนี่ยต้องยอมรับครับว่าไปต่อลำบาก ไปต่อยากมาก ทั้งพลเอกประยุทธ์ทั้งพลเอกประวิตร ถึงเวลาที่จะต้องพอ แม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญ จะเปิดโอกาสให้พลเอกประยุทธ์สามารถทำคำชี้แจง เข้าไปในศาลรัฐธรรมนูญได้ภายใน15 วัน แต่คำถามคือพลเอกประยุทธ์จะเอาอะไรไปชี้แจงครับ เมื่อข้อเท็จจริงทางกฎหมายเนี่ยมันชัดเจน ความจริง หลักในการพิจารณาเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี8 ปีของพลเอกประยุทธ์ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ มีหลักกฎหมายหลักๆอยู่2มาตราแค่นั้นแหละครับ นั่นคือ158วรรค 4ครับ ห้ามเป็นนายกรัฐมนตรี รวมกันเกิน8 ปี และมาตรา264ครับ ให้คณะรัฐมนตรีชุดของพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นชุดก่อนรัฐธรรมนูญประกาศใช้นั้นมีผลผูกพันตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้นั่นหมายความว่า พลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ 24 สิงหา 2557 จนถึง 24 สิงหา 2565 ใครก็รู้ครับ เด็กบวกเลขได้คิดเลขเป็นครับรู้ว่ามันครบ8ปีไปแล้ว ดังนั้น พลเอกประยุทธ์ หยุดเถอะครับ ท่านอย่าไปดิ้นรน อย่าไปพยายามหาช่องเล็กช่องน้อยไปรับลวงพลาง เพราะท่าน จะสูญเสียสูญสิ้นความสง่างามไปเปล่าๆและสิ่งที่เราได้เห็นต่อจากนี้ไป จะเกิดสภาพ สุญญากาศ พลเอกประวิตรก็จะไม่กล้าทำอะไรไปมากกว่านี้ครับ นอกจากเป็นนายกรักษาการ พลเอกประยุทธ์ก็จะหาทางกลับมาแล้วไม่มีประตูที่จะเปิดเข้ามาได้ ทั้งที่จริงๆประเทศไทยเนี่ยนะครับ สามารถไปต่อได้พลเอกประยุทธ์ต้องเลิกสะกดจิตตัวเองนะครับว่าประเทศไทยขาดท่านไม่ได้ ขาดได้ครับ และประเทศไทยในวันที่ไม่มีพลเอกประยุทธ์อาจจะดีกว่า ในวันที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ ดังนั้น ผมเห็นว่า ถึงเวลาที่ พลเอกประยุทธ์ควรจะต้อง ประกาศ ลาออก ประกาศผมพอแล้ว มันพูดยากเหรอครับพลเอกเปรมในวันนั้น ท่านก็พูดแบบนี้แหละครับ และในวันนั้นสภาพปัญหา วิกฤตไม่ได้หมักหมมสั่งสมมากขนาดนี้ พลเอกเปรมยังพอครับ แล้วพลเอกประยุทธ์ทำไมถึงจะพอไม่ได้ พอแล้ว พลเอกประวิตร ก็ไม่ต้องเป็นรักษาการครับก็เปิดโอกาสให้รัฐสภาได้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคเสนอ และเมื่อได้นายกรัฐมนตรีในบัญชีเรียบร้อย กฎหมายลูกเลือกตั้งเสร็จก็ประกาศยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน ง่ายๆครับ ดังนั้น ถ้าเปรียบเป็นมวยนะ สภาพพลเอกประยุทธ์ในขณะนี้ บอบช้ำเละเทะมากครับตาเตอปูดหมดแล้วครับเลือดนี่ออกมาทุกที่ทุกทาง ถ้าเป็น มืออาชีพเนี่ยกรรมการต้องสั่ง ให้หยุดชกแล้วเลิกไปเลยครับเพราะสู้ไม่ได้มันเอาคลาสคนละชั้น สภาพพลเอกประยุทธ์ในวันนี้ ต้องยอมรับครับว่าถ้าเป็นมวยเนี่ยโดนไปหลายนับ โอกาสจะกลับมานั้นริบหรี่ครับ8 ปีเนี่ยนานมากแล้ว พอได้แล้วครับอย่ารั้น อย่าดื้ออย่าดิ้นรน เพราะประเทศชาติและประชาชน อาจจะเสียหายและได้รับผลกระทบหนักกว่านี้ ดังนั้นประเด็นแรกของผมก็ต้องเรียนนะครับว่า ขอแนะไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ลาออกนะครับ หยุดดิ้น หยุดลับลวงพราง เพราะเกรงว่าจะส่งผลเสียหาย กับประเทศชาติและประชาชน ประเด็นที่2ของผมนะครับขออนุญาตที่จะได้ ประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่เคารพผ่านท่านสื่อมวลชนครับให้ได้ร่วมกันติดตามการจัดเสวนา ของพรรคเพื่อไทย ซึ่งพรรคเพื่อไทยครับโดยคณะกรรมการสื่อสารการเมืองพรรคเพื่อไทย จะได้จัดเสวนาครับในหัวข้อ 8 ปีประยุทธ์ พอเถอะครับ ประเทศไทยต้องไปต่อชื่องานนะ8 ปีประยุทธ์ พอเถอะครับประเทศไทยต้องไปต่อ วิทยากรมีใครบ้างครับ เราได้รับเกียรติจากท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับและท่านผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ท่านสสนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วจะมาเป็นวิทยากร มีอดีตรัฐมนตรีพิชัยนาริตพันธ์ รองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยด้านเศรษฐกิจอดีตรัฐมนตรีพลังงานครับมาร่วมเป็นวิทยากรในงานสัมมนา มีท่านอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสุขุมพงษ์ง่วนคำ ที่ปรึกษากฎหมายและคณะทำงานคณะที่ปรึกษาของท่านผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรท่านสุขุมพงษ์ง่วนคำมีผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดเป็นผู้ดำเนินรายการ เสวนาของเราจะจัดขึ้นนะครับในวันอังคาร เวลา 10 น.ถึง 11 น.อังคารที่ 30 สิงหาคมนะคืออังคารที่จะถึงนี้ 30 สิงหาคมเวลา 10 น.ถึง 11 น.ที่ติ๊งแลบพรรคเพื่อไทยและจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจของพรรคเพื่อไทย และเพจของสื่อมวลชนสำนักต่างๆที่ได้กรุณาให้เกียรติร่วมเกี่ยวสัญญาณเชื่อมสัญญาณไปออกอากาศสดพร้อมๆกับ Facebook Live ของพรรคเพื่อไทยฝากไว้นะฮะชื่องาน 8 ปีประยุทธ์พอเถอะครับประเทศไทยต้องไปต่อครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube MatichonTV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ